จากน้องมีนาที่คุ้นเคย สู่ Evernight ที่คุณหลง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ต้องบอกก่อนว่าร่างมีนาในเนื้อเรื่องจะมีอยู่ 2 ร่างแบบไม่นับ skin นะฮะ โดยร่างน้องมีนาจะเป็นตัวละครที่ถูกปลุกขึ้นจากน้ำแข็งนิรันดร์ส่วนร่าง Evernight นั้นจะเป็นเงาของน้องมีนาอีกทีหนึ่ง ส่วนไทม์ไลน์ของทั้งสองคนนี้นั้น น้องมีนาเคยมีบทบาทจากการช่วยชาวแอมโฟเรียสมาก่อน รวมไปถึงการให้คำแนะนำแก่ทริบิออสเช่นเดียวกัน ในช่วง Astral Express ยังไม่เยือนแอมโฟเรียสนั้น ตัวของน้องมีนาถูกพบอยู่บนน้ำแข็งแห่งนิรันดร์และได้ปลุกขึ้นแบบที่ไม่รู้ตัวตนมาก่อน จนมีโอกาสเดินทางร่วมกับ Astral Express และสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆบนขบวนรถไฟอีกต่างหาก หลังการมาเยือนแอมโฟเรียสจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่น้องมีนาป่วยกระทันหันขึ้น รวมถึงมีอาการผิดปกติอย่างหาสาเหตุไม่ได้ ยังมีกลุ่มที่เรียกว่าส่วนประกายแห่งความทรงจำพยายามที่จะชักจูงให้น้องมีนานั้นเข้าไปยังสิ่งที่พวกเขาต้องการนั่นเอง หรือเรียกง่ายๆก็คือการเข้าสู่ด้านมืดนั่นเองฮะแต่ด้วยความโชคดีหรือผีผลักยังไงก็ไม่ทราบไซรีน อดีตครึ่งเทพแห่งกาลเวลา ก็เข้ามายับยั้งได้ในที่สุด พร้อมกล่าวคำเตือนให้กับมีนาเอาไว้ว่า อย่าหาเข้าไปใกล้อีก เพราะพวกเขาจะใช้เธอในการหาผลประโยชน์